สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็นะครับพาทุกคนมาชมนะครับ ก็ต้นสลัดกำลังเตรียมตัวที่จะออกดอกนะครับ อันนี้เป็นสลัดพันธุ์สลัดแก้วนะทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังแทงช่อเตรียมที่จะออกดอกแล้วนะครับ อยู่ ณ แปลงเดียวเนาะ เป็นแปลงเล็กๆนะครับ นี่ ทุกคนนี่เขาจะยืดตัวเห็นไหมครับ นี่เขาจะยืดตัวแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เตรียมที่จะออกดอก แล้วเขาก็จะแตกแขนงเห็นไหม นี่ทุกคน เขาก็จะแตกแขนงเห็นไหม เป็นช่อเป็นดอกออกมาแบบนี้ทุกคน เพื่อที่จะทำการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไป นี่ ตอนนี้เขากำลังแทงช่อครับผม เดี๋ยวตอนออกดอกก็จะเป็นอีกที ดอกเขาจะสีเหลืองๆทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอเก่าๆผมก็เคยถ่ายไว้อยู่นะ แต่มันนานน่าจะเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าเขามียางทุกคน มันจะมียางอะ ตอนการเก็บพวกมะลงเมล็ดสลัดก็ต้องใส่เสื้อที่ถือว่าเสื้อแขนยาว แล้วก็ใส่เสื้อที่โรงงานอะนะ เสื้อขี้เหร่ขี้เหร่ทุกคน เพราะว่าถ้ามันเปื้อนเสื้อเรานี่มันซักไม่ออกเลยนะครับ ผมเคยผ่านมาแล้วนะ ซักเสื้อไม่ออกเลยทุกคน นี่เป็นสลัดครับผม เพื่อเตรียมตัวที่จะออกเมล็ดนะครับเพื่อนๆ นี่สลัดพันธุ์สลัดแก้วนะครับ เนี่ยแค่แปลงเล็กๆที่เนี่ยทุกคนมันได้เยอะมากเลยนะ แค่เท่านี้นะครับ แต่ว่าอาจจะดูน้อยแต่พอเมล็ดจริงๆอ่ะได้เยอะมากๆนะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากทุกคน ต้นสมบูรณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือต้นที่สมบูรณ์ เวลาออกดอกมานี่โอ้โห ได้เยอะ แค่ต้นหนึ่งนี้ได้เป็นพันเมล็ดนะทุกคนนะครับ ได้เป็นพันเมล็ดเลยนะครับ นี่ตอนที่มันยังไม่ออกดอกมันเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหมนะครับ ต้องผ่านะครับ ต้องผ่า ผ่าหัวเขาเพื่อให้เขาออกดอก ไม่งั้นมันก็ไม่ออกนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการผ่านะครับ เพื่อช่วยเหลือเขาไงนะครับ นี่สวยงามทุกคนนะครับ ช่วงเย็นๆเนาะ มาเดินเดินเล่นผ่อนคลายนะครับ เนาะ ถ้าเราไปอุดอู้อยู่แต่ในห้องมากเกินไปนะครับ มันก็จะเกิดภาวะเครียด แล้วก็จะเกิดทำให้เราอ้วนได้เนาะ ยิ่งนั่งนานนี่ยิ่งลงพุงนะครับ ยิ่งลงพุงนะครับ ขนาดผมอายุน้อยแค่นี้นี่ยังเริ่มลงพุงเลยนะครับ ดังนั้นต้องมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะ ควบคุมอาหารนะครับ ถึงเราจะไม่ค่อยมีเวลาในการไปฟิตนงฟิตเนสนะครับ หรือการไปสวนสาธารณะอะไรเหมือนคนอื่นนะครับ เราก็ใช้วิธีการในการจัดการชีวิตตัวเองนะครับ เพื่อให้ชีวิตเราดำรงอยู่เป็นปกติให้มากที่สุดนะครับ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกคนเนาะนะครับ ในวันนี้สั้นๆนะครับ ทุกคน ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ